สวัสดีครับชาวโลกครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 24 มกราคม 2564 นะครับ ผมดินศิลปินข้างถนนก็กำลังนำเงินมาทำบุญบริจาค คืนสู่สังคมนะครับ แบ่งปันให้กับสังคมคืนไปนะครับผู้ใจบุญให้ผมมานะครับผมก็คืนสู่สังคมไปนะครับ เงินนี้ นะครับผมจะเอาไปให้เป็นเงินสดนะครับเป็น แบบตู้ปันสุขนะครับก็คือ ดูจาก เสียงประชาชนแล้วอยากจะได้เงินสดมากกว่านะครับเท่าที่ดูเหมือนกับโครงการรัฐบาลแจก 3,500 นะครับเขาอยากจะได้เงินสดมากกว่าผมก็เลยจะให้เป็นเงินสดนะครับ อันนี้ นี่นะครับ พี่ครับ นี่ช่วยรับไว้หน่อยครับ นี่เป็นโครงการตู้ปันสุข ตู้ปันสุขของผมครับทำโครงการตู้ปันสุข นะครับแจกนะครับพี่รอรถอะไรอยู่ครับ พี่รอรถอะไรอยู่ครับ ช่วยรับให้ผมหน่อยครับ ช่วยเอาไปเป็นค่าอะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นโครงการตู้ปันสุขพี่เราเอาไปแบ่งประชาชนพี่น้อง ครับพี่ครับช่วยรับไว้หน่อยครับผม เอาไปเป็นตู้ปันสุขครับเป็นโครงการตู้ปันสุขครับผม เนี่ย เป็นโครงการ แบ่งปัน คืนสู่สังคมนะครับ เอาป้าครับ เอาเงินมาให้ เป็นโครงการตู้ปันสุขนี่แหละ แบ่งปันให้คืนสู่สังคม เล่นดนตรีได้ก็ มีผู้บริจาคผู้ใจบุญให้ผมมาผมก็มาให้ต่อ <laughs> พี่ครับช่วยรับเงินไว้หน่อยเป็นโครงการ ทำบุญตู้ปันสุขของผมครับคือเอามาแบ่งปันกันนะครับ นะครับแบ่งกันไปครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนเลยครับ เดี๋ยวรอแท็กซี่ก่อน แท็กซี่ มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะเรียกรถแท็กซี่ก่อน ตอนนี้ถ้ามีคนมาขึ้นสองแถวนะครับ เราก็จะ เอาให้ค่ารถเป็นค่ารถสองแถวได้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแท็กซี่มานะครับ ตอนนี้ ก็มองหาคนที่จะ ให้อยู่นะ <laughs> ผมไม่รู้จะให้ใครดีนะครับ มองหาคนที่จะให้ อ๋อมาแล้วสองแถวเดี๋ยวครับ นี่ ใครก็ได้ที่ ขี่สองแถวมาเราจะจ่ายค่ารถให้เลย เอาลุงครับช่วยรับเงินนี้ไว้หน่อยครับเป็นค่าสองแถว ค่าสองแถวครับ ครับผมเป็นโครงการตู้ปันสุขเราแบ่งเงินให้กับคนโน้นคนนี้นะครับผม เอานี่ครับค่าสองแถวครับ นี่ไปไหนครับ เอาช่วยรับเงินนี้ไว้หน่อยครับ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาไม่เป็นไรนะครับเราจะเอาไปให้คนที่ต้องการมันนะครับ เดี๋ยวต้องมีคนที่อยากจะ ได้เงินแน่นอนนะครับ เพราะว่าเงินนี้นะครับ มีผู้ใจบุญให้ผมมาผมก็เอาไปให้ต่อครับ ให้ต่อ เราไปหาเป้าหมาย
เอาเลยลูกเอาเลยของแม่
พี่ครับรอสองแถวใช่ไหมครับ ช่วยรับเงินนี้ไว้หน่อยครับ
มันเป็นเงินอะไร
เงินผมเล่นดนตรีมาได้นี่แหละเอามาแบ่งปันให้สังคม เงินผมเล่นดนตรีมาได้ไม่ได้ปล้นมา หาผู้ให้ ไม่รู้จะให้ใครดี เดี๋ยวก่อนนะ เรากำลังเดินหานะครับเดี๋ยวนะครับ